ต้องจับตาดูท่าทีของอินเดียหลังจากนี้ทุกวินาทีเลยว่าอินเดียโต้ตอบกลับกันที่ปากีสถานนั้นยิงเครื่องบินรบนั้นอย่างไร สิ่งที่ต้องจับตามองก็คือว่าจะมีการส่งกองทัพเข้าไปยึดพื้นที่ของแต่ละฝั่งหรือไม่ เพราะว่าเอาคำอย่างหนึ่งของความขัดแย้งรอบล่าสุดระหว่างอินเดียปากีสถานนั่นคืออะไร ทั้งสองรัฐบาลผูกเรื่องของแคชเมียร์นั้นเนี่ยไปไว้ในแง่ของเรื่องของอุดมการณ์ชาติอุดมการณ์ศาสนา ก็ทำให้การที่จะหาทางลงในความขัดแย้งนั้นเนี่ยจะเป็นไปด้วยความยากลำบากต่างฝ่ายก็ต่างต้องการที่จะใช้กำลังที่ตัวเองมีให้มากที่สุดในการที่จะบรรลุเป้าหมายวัตถุประสงค์ทางการทหาร ในส่วนของปากีสถานเนี่ยตรงนี้ให้ข้อมูลอีกนิดหนึ่งอเมริกาเองนั้นเนี่ยเคยเป็นพันธมิตรกับปากีสถานในช่วงสงครามเย็น ในช่วงสงครามเย็นนั้นเนี่ยอินเดียเป็นพันธมิตรกับสหภาพโซเวียต ดังนั้นปากีสถานเนี่ยได้รับอะไรจากสหรัฐอเมริกามาเยอะเรื่องอาวุธเครื่องบินรบอะไรต่างๆก็ใช้ของสหรัฐอเมริกาอยู่มากทำให้เรามองในมุมนี้การเลือกข้างอินเดียปากีสถานนั้นอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีของสหรัฐอเมริกาณเวลานี้เนี่ยหากว่าสงครามไม่ขยายตัว แล้วก็หากว่าทั้งจีนแล้วก็ทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั้งรัสเซียนั้นเนี่ยยังไม่แสดงบทบาทเลือกข้างในความขัดแย้งผมมองซะว่าเป็นเรื่องดีซะอีกการที่มีความซับซ้อนของมหาอำนาจ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
จุดที่เป็นจุดเสี่ยงจุดอ่อนไหวของสงครามหรือว่าความขัดแย้งในครั้งนี้และในรอบนี้อาจารย์รุสตัมมองว่าอยู่ตรงไหนคะที่ถ้ามันมาถึง จุดที่เป็น red line นี้แล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้สงครามขยายวงหรือว่าขยายความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ครับ ต้องจับตาดู ท่าทีของอินเดียหลังจากนี้ นะทุกวินาทีเลยว่า อินเดียโต้ตอบกลับการที่ปากีสถานนั้นยิงเครื่องบินรบนั้นอย่างไรนะถ้าหากว่าการโต้ตอบกลับนั้นน่ะ มีเป็นอย่างจำกัดนะก็คือการ โจมตีกลับไปยังเป้าหมายที่เป็นการทหารของฝั่งปากีสถาน เรื่องนี้อาจจะ de-escalate หรือว่าอาจจะทุเลาความตึงเครียดลงได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าการโต้ตอบกลับของฝั่งอินเดียนั้นเนี่ยเป็นไปโดยกรณีนี้เนี่ยเช่นนะการที่อินเดียนั้นโจมตีเข้าไปยังเมืองใหญ่ๆนะ ในปากีสถานนะหรือว่าการที่อินเดียนั้นเนี่ยโจมตีไปยังพื้นที่ที่เป็น เป้าหมายที่ว่าเป็นพลเรือน นะใน ปากีสถานนะหรือว่าอีกกรณีนึงฮะ สิ่งที่ต้องจับตามองก็คือว่าจะมีการ ส่งกองทัพเข้าไปยึดพื้นที่ของแต่ละฝั่งหรือไม่นะเพราะว่าเอาคำอย่างหนึ่งของความขัดแย้งรอบล่าสุดระหว่างอินเดียปากีสถานนั่นคืออะไรนะ ก็คือว่าฝั่งของอินเดียนั้นเนี่ยยกเลิกนะ การมีส่วนร่วมในสนธิสัญญาแม่น้ำสินธุหรือว่า ข้อตกลงว่าด้วยน้ำในการแชร์น้ำระหว่างอินเดียกับปากีสถาน ในฝั่งของปากีสถานก็โต้ตอบกลับโดยการยกเลิกการมีส่วนร่วมนะในข้อตกลงที่ชื่อว่าชิมลา Agreement ซึ่งเป็นข้อตกลงในปี 1971 นะเพื่อที่จะ กำหนดเส้นแบ่ง การครอบครองหรือว่า Line of Control นะระหว่างฝั่งอินเดียกับปากีสถานเหนือดินแดนแคชเมียร์ นะเมื่อนำไปสู่การยกเลิกเช่นนี้เนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้แต่ละฝ่ายนั้นเนี่ยอาจจะต้องการพื้นที่ยึดครองที่เพิ่มมากขึ้นนะในการเมืองอินเดียเองฮะ ผมก็ติดตามเนี่ยอยู่ตลอดนะการเมืองอินเดียเองเนี่ยการเมืองภายในก็พูดตลอดว่า รัฐบาลอินเดียต้อง ก็เรียกว่า retake reclaim พื้นที่แคชเมียร์ที่ปากีสถานยึดครองนั้นทั้งหมดเลยเพราะว่าฝั่งอินเดียเองนั้นเนี่ยก็ อ้างสิทธิ์ว่าครอบครองฝั่งแคชเมียร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามเนี่ยครอบครองทั้งหมดนะ ซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ต่างอ้างสิทธิ์การครอบครองทั้งหมดนั้นเช่นเดียวกันใช่ไหม แต่ว่าความอันตรายมันอยู่ตรงนี้ฮะคุณกีตาร์ในพศนี้นะฮะ รัฐบาลของ อินเดียนะในปัจจุบันนั้นเนี่ยนะเป็นรัฐบาลที่เรียกได้ว่าเป็นรัฐบาลที่ใช้นโยบายแบบ ฮินดูชาตินิยมขวาจัดชาตินิยมขวาจัดเลยนะดังนั้นก็มักจะมีการนำประเด็นเรื่องของความขัดแย้งแคชเมียร์กับปากีสถานนั้นเนี่ยมาใช้เป็นผลประโยชน์ทางด้านการเมืองนะเช่นเมื่อใดก็ตามที่คะแนนนิยมของรัฐบาลตกนะเราก็มักจะเห็น การเกิดขึ้นของความขัดแย้งกับปากีสถานเรื่องของแคชเมียร์นั้นขึ้นมาเป็น พักๆนะในขณะที่รัฐบาลของฝั่งปากีสถานก็เช่นเดียวกันแหละฮะก็ใช้เรื่องแคชเมียร์นั้นเนี่ยในการที่จะสร้างความนิยมให้กับ รัฐบาลเช่นเดียวกันนะทีนี้จุดเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนจุดเสี่ยงในเมื่อว่าทั้งสองรัฐบาลต่างผูกเรื่องของแคชเมียร์นั้นเนี่ยเข้าไปไว้ในแง่ของ เรื่องของอุดมการณ์ชาตินะอุดมการณ์ศาสนานะ ก็ทำให้การที่จะหาทางลงในความขัดแย้งนั้นเนี่ยจะเป็นไปด้วยความยากลำบากนะกว่าปกตินะต่างฝ่ายก็ต่างต้องการที่จะ ใช้กำลังที่ตัวเองมีให้มากที่สุดในการที่จะบรรลุเป้าหมายวัตถุประสงค์ทางการทหารครับผม
ค่ะทีนี้อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของบทบาทของมหาอำนาจนะคะอย่างที่อาจารย์รุสตัมตั้งข้อสังเกตไว้ความสัมพันธ์ของสหรัฐแล้วก็อินเดียในช่วงนี้เนี่ยดูจะเข้มข้นแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้นนะคะมีรายงานหลายฝ่ายบอกว่าอินเดียน่าจะเป็นชาติแรกๆด้วยซ้ำนะคะที่เจรจาการค้ากับสหรัฐแล้วบรรลุผล แต่กับสิ่งที่เป็นความขัดแย้งในรอบนี้นะคะ ก็มีนักวิเคราะห์มองว่าอเมริกานี่อาจจะไม่เข้ามามีส่วนร่วม คือไม่เข้ามาหย่าศึก เนื่องจากว่าเรื่องตัวเองก็มีอยู่ล้นมืออยู่แล้วนะคะ ทั้งเหตุการณ์การเปิดสงครามการค้ากับโลก แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับจีน นี่มีข่าวว่าจะหารือจะพูดคุยกับจีนด้วยนะคะ แล้วก็ไหนจะมีประเด็นเรื่องของรัสเซียยูเครน เรื่องของตะวันออกกลาง แล้วก็เรื่องของจุดอื่นๆที่ต้องการขยายอิทธิพลอีกนะคะ ดังนั้นจะไม่เข้ามาแทรกแซง จะไม่เข้ามาบริหารจัดการ หรือว่าจะมาเป็นตัวกลางในการยุติความขัดแย้งนะคะ อาจารย์รุสตัมมองยังไงคะ
ครับเราเห็นความเปลี่ยนแปลงในนโยบายต่างประเทศสหรัฐอเมริกาในยุคของทรัมป์นะก็คือตัว approach เนี่ยนะ ที่ว่าเป็น approach ที่มาจากการตอบแทน นะ หรือว่าการคิดคำนวณเป็นตัวเลขนะผลกำไรขาดทุนนะที่จะนำมาสู่ความพิจารณาความสัมพันธ์นะกับแต่ละประเทศนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
approach เช่นนี้เนี่ยมันก็ได้ทำลาย เรียกว่าบทบาทนำของสหรัฐอเมริกาในฐานะของ ประเทศมหาอำนาจนะที่ ควรจะมีส่วนรับผิดชอบนะต่อความมั่นคงของโลกนะในหลายๆพื้นที่ด้วยกันแล้วก็ในทางหนึ่งมันก็ได้ทำลายเครดิตนะของสหรัฐอเมริกานะในความ น่าเชื่อถือนะของรัฐบาลเองด้วยนะทุกวันนี้กลายเป็นว่านะสิ่งที่รัฐบาลอเมริกาสัญญาอะไรไว้นั่นเนี่ยอาจจะไม่ทำตามสัญญาก็เป็นไปได้ทุกอย่างนั้นเนี่ย หากว่าอเมริกาได้แล้วนั้นก็พร้อมที่จะ เรียกว่าละทิ้งคำสัญญาใดๆนะเช่นกรณีของรัสเซียยูเครนในเวลานี้นะ เมื่อทางยูเครนนั้นลงนามในสัญญาแร่ธาตุนะหายากกับทางสหรัฐอเมริกาแล้วนะก็ดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะกลับมาถือหางฝั่งยูเครนอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันนะเพราะว่าก็สหรัฐอเมริกาเองก็พร้อมที่จะ เปลี่ยนแปลงนโยบายนะได้ตลอดเวลาสหรัฐอเมริกาดำเนินนโยบายอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์แห่งชาติที่ชัดเจนที่สุดนะในรอบหลายๆทศวรรษที่ผ่านมานั้นเนี่ย หลังจากสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมานั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยอยู่ในฐานะมหาอำนาจที่ดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบเสรีนิยมนะ ในการที่จะสร้างคุณค่าระเบียบโลกใดๆขึ้นมานะที่โอเคอเมริกาได้ประโยชน์ก็จริงนะแต่ว่าหลายชาตินั้นจะได้ประโยชน์แล้วก็เป็นระเบียบระบอบระหว่างประเทศขึ้นมาแต่ว่า ระเบียบระบอบระหว่างประเทศแบบนั้นเนี่ยมันเหมือนจะไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับอเมริกาในพศนี้นะก็ทำให้อเมริกาก็เปลี่ยนแปลงพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกนะที่ว่านั้นนะเช่นเดียวกับกรณีอินเดียกับปากีสถานเช่นเดียวกันนะฮะ กรณีนี้เนี่ยนะดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกาจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับอินเดียก็จริงนะแต่ว่าเขาบอกว่าอย่าคิดเป็นบุญคุณต่อกัน นะให้พิจารณาเป็นเรื่องๆไปใช่ไหม การที่จะมาเจรจาก่อนไม่ได้หมายความว่านะจะ ได้รับการลดหย่อนหรือว่าได้รับความเห็นใจในเรื่องของมาตรการภาษีนะก็ตัวอย่างก็มีกรณีของญี่ปุ่นกรณีของอินเดียนะก็เรียกว่าก็ต่างโดนกันทั่วหน้าไม่ว่าจะเข้าพยายามเจรจาใดๆนะก่อนก็ตามนะเพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ยการที่จะคิดว่านะตัวสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับใครเป็นใกล้ชิดแล้วนั้นเนี่ยจะสนับสนุนตลอดเวลานั้นเนี่ยกลายเป็น ความสัมพันธ์ที่ดูจะเชื่อถือไม่ได้แล้วเนี่ยเช่นเดียวกับเรื่องของอินเดียปากีสถานก็ตามนะ ในส่วนของปากีสถานเนี่ยตรงนี้ให้ข้อมูลอีกนิดหนึ่งนะ สหรัฐอเมริกาเองนั้นเนี่ยเคยเป็นพันธมิตรกับปากีสถานในช่วงสงครามเย็น ในช่วงสงครามเย็นนั้นเนี่ยอินเดียเป็นพันธมิตรกับสหภาพโซเวียต นะ ในขณะที่ปากีสถานนั้นเป็นพันธมิตรนะกับฝั่งของสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็นใช่ไหมแล้วก็ปากีสถานนั้นมีความสำคัญกับสหรัฐอเมริกานะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ต่อเนื่องไปถึงอัฟกานิสถานนะซึ่งในอัฟกานิสถานนั้นสหรัฐอเมริกาก็เข้าไปสนับสนุนมูจาฮิดีนในการทำสงครามล้มการยึดครองของโซเวียตนะในปี 1979 ถึงปี 1989 ใช่ไหมดังนั้นปากีสถานเนี่ยได้รับอะไรจากสหรัฐอเมริกามาเยอะนะเรื่องอาวุธเครื่องบินรบอะไรต่างๆก็ใช้ของสหรัฐอเมริกาอยู่มากนะ ทำให้เรามองในมุมนี้ฮะ ในมุมสหรัฐอเมริกานะฮะ การเลือกข้างอินเดียปากีสถานนั้นอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีของสหรัฐอเมริกา ใช่ไหมแต่ว่าทางออกที่ดีกว่านั้นคือการที่จะคงความสัมพันธ์ไว้ทั้งสองประเทศ ทั้งฝั่งอินเดียแล้วก็ทั้งฝั่งของปากีสถานใช่ไหมล่าสุดนะตัวของรองประธานาธิบดีเจดีแวนซ์นะซึ่งภรรยาเป็นคนอินเดียนะ ก็เดินทางเยือนอินเดียในช่วงเกิดเหตุการณ์ ที่แคชเมียร์เนี่ยในช่วงปลายเมษายนนะ อีแวนก็ไปที่อินเดียนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ไปเปล่าก็แบกเอาสัญญา แคตตาล็อกอาวุธไปให้อินเดียด้วยนะอินเดียก็ตกลงฮะว่าจะซื้ออาวุธของสหรัฐอเมริกาหลังจากนี้หลังจากที่ผ่านมาผูกขาดอาวุธของ รัสเซียอยู่นะนั่นก็เป็น approach ในการดำเนินนโยบายนะของทาง สหรัฐอเมริกาใช่ไหมแต่ในทางเดียวกันนะก็ยังไม่เห็นสัญญาณว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะทิ้งปากีสถานนะแม้ว่า สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยจะเรียกว่า เสียหายทางด้านภูมิศาสตร์ในการพ่ายแพ้ให้กับตอริบานในปี 2021 ก็ตามนะแต่ว่ายังไงก็ตามนะการคงความสัมพันธ์กับปากีสถานไว้นั้นดียิ่งกว่าการตัดความสัมพันธ์กับปากีสถานนะเพื่อที่จะให้อเมริกานั้นสามารถเข้าไปแสดงบทบาทนะในพื้นที่อย่างอัฟกานิสถานหรือว่าพื้นที่อื่นๆที่ใกล้เคียงได้ครับผม
ค่ะ กับอเมริกาในตอนนี้เป็นการทูตแบบ transactional นะคะ เจรจากันเป็นดีลๆไปนะคะ เป็น transaction เป็นข้อตกลงไปนะคะ ไม่ได้แปลว่ามีความสัมพันธ์กันเรื่องนี้และอีกเรื่องหนึ่งจะคุยกันได้นะคะ ก็เป็นยุคที่บทบาทของอเมริกาอาจจะเปลี่ยนไป แล้วทางฝั่งกับจีนล่ะคะอาจารย์คะ คือจีนที่อาจารย์บอกว่ามีความสัมพันธ์อันดีกับปากีสถาน แต่จีนก็เป็น member ที่เป็นแกนนำของกลุ่ม BRICS นะคะ ซึ่งก็มีอินเดียอยู่ด้วยนะคะ อินเดียก็มีความสัมพันธ์กับรัสเซียนะคะ ซื้อขายพลังงานกันในช่วงจังหวะที่รัสเซียไม่สามารถขายพลังงานกับอเมริกาแล้วก็ยุโรปได้นะคะ BRICS จะมีปัญหา BRICS จะขัดแย้ง แล้วก็ BRICS จะ อ่อนแอลงจากความขัดแย้งของอินเดียแล้วก็ปากีสถานหรือเปล่าคะ
ครับณเวลานี้เนี่ยหากว่า สงครามไม่ขยายตัวแล้วก็หากว่าทั้งจีนแล้วก็ทั้งอเมริกา ทั้งจีนแล้วก็ทั้งรัสเซียนั้นเนี่ยยังไม่แสดงบทบาทเลือกข้างในความขัดแย้งนะฮะก็ยังไม่นำไปสู่นะ ความขัดแย้งนะใน BRICS นะผมมองซะว่าเป็นเรื่องดีซะอีกนะฮะการที่มีความซับซ้อนของมหาอำนาจ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับในแต่ละฝ่ายนะ มันเป็นการที่จะการป้องปรามความขัดแย้งไม่ให้ลุกลามขึ้นมาได้นะมันจะต่างจากกรณีของรัสเซียยูเครนใช่ไหมเมื่อต่างฝ่ายต่างเลือกได้เลยฮะว่าจะอยู่ฝั่งใคร แต่ในกรณีนี้เนี่ยใช่ไหมเขาเรียกว่า ยังไงฮะรักพี่เสียดายน้องนะเพราะว่าก็สนิทกับฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่งนะก็มีความสัมพันธ์อันดีกันมาอย่างยาวนานนะ ในพฤติกรรมเช่นนี้เนี่ยก็ทำให้ยากที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มรูปแบบนะกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะแต่ว่ามันจะดีกว่าก็คือการที่พยายามที่จะห้ามปรามนะทั้งคู่ไม่ให้
อืม
ลุกความขัดแย้งนั้นที่ลุกลามเข้าไปนะแต่ก็อย่างไรก็ตามฮะต้องเรียนคุณกีตาร์แล้วก็ท่านผู้ชมอย่างหนึ่งว่า เรื่องของอินเดียปากีสถานนั้นเนี่ยขัดแย้งกันมานานฮะ70 กว่าปีนับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศนี้มา สองประเทศนี้เคยเป็นประเทศเดียวกันมาก่อนนะภายใต้การปกครองของอังกฤษแล้วก็ราชวงศ์มูกุลก่อนหน้านั้นนะ แต่ปัญหาก็คือว่าเมื่ออังกฤษออกไปมีการแยกเป็นประเทศอินเดียแล้วก็แยกออกมานะเป็นประเทศปากีสถานโดยหัวใจของความขัดแย้งนั้นเนี่ยก็อยู่ในดินแดนแคชเมียร์แล้วก็ ทำให้ปี 1947 เนี่ยในปีที่แยกประเทศนั้นเนี่ยนะได้มีสงครามอินเดียปากีสถานครั้งแรกเลยทำให้อินเดียนั้นครอบครองพื้นที่2 ใน 3 ของแคชเมียร์ฝั่งของปากีสถานนั้นครอบครองพื้นที่1 ใน 3นะแต่อย่าคิดว่าความขัดแย้งจะจบแค่2ประเทศนะฮะปรากฏว่าในปี 1962 จีนก็เอาด้วยนะ จีนก็ทำสงครามกับอินเดียนะใน
ค่ะ
สงคราม ของ จีนนะทำให้จีนนั้นชนะอินเดียแล้วก็ครอบครองพื้นที่แคชเมียร์นะใน ในส่วนที่จีนครอบครองอยู่ทุกวันนี้ด้วยก็เท่ากับว่าปัญหานี้เนี่ยมีมหาอำนาจถึง3ประเทศนิวเคลียร์นั้นเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือประเทศอินเดียปากีสถานนะแล้วก็จีนในบริเวณที่ชื่อว่าอักไซชินนะที่ทางจีนนั้น ยึดครองไปนะ แล้วก็การแก้ไขปัญหานั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความยากลำบากนะเพราะว่าประการหนึ่งนะ รัฐบาลทั้งสองประเทศทั้ง อินเดียแล้วก็ปากีสถานนั้นเนี่ยมักจะนำเรื่องของปัญหาแคชเมียร์นั้นเนี่ยเป็นประเด็นทางการเมืองนะในการที่จะสร้างความชอบธรรมในการอยู่ของรัฐบาลนะ ลักษณะเช่นนี้เนี่ยมันทำให้การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนั้นเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคุณวีตาถ้าดูในประวัติศาสตร์ ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวของผู้นำประเทศด้วยเป็นบางยุคเกิดไปนะฮะ เช่น ในยุคที่ ปากีสถานนำโดยพลเอกมูชาราฟเนี่ยใช่ไหมความสัมพันธ์อินเดียปากีนั้นค่อนข้างที่จะดีมากเลยถามว่าทำไม เพราะว่ามูชาราฟนั้นเป็น คนปากีสถานซึ่งเกิดในอินเดียนะเพราะว่าในปี 1947 นั้นเนี่ย มูชาราฟนั้นเกิดในกรุงนิวเดลี เมื่อมีการแยกประเทศปุ๊บเนี่ยพ่อแม่ก็ได้นำเอามูชาราฟนั้นเดินทางมาอาศัยในปากีสถานนะมูชาราฟก็ยังคงมีบ้านมีญาติพี่น้องอยู่ในฝั่งอินเดีย ความสัมพันธ์ส่วนบุคคลนั้นก็ทำให้ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศนั้น ทุเลาลงนะในช่วงเวลานั้นแต่ว่าในช่วงเวลานี้อย่างที่บอกว่าเป็นความยากลำบากนะเพราะว่ารัฐบาลอินเดียนำโดยรัฐบาลโมดีนี้เนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าต้องการที่จะใช้ประเด็นนี้เนี่ยนะในการที่จะสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองนะแล้วก็โดยเฉพาะการนำเอาอุดมการณ์ชาตินิยมศาสนาเข้ามานั้นเนี่ยมันสร้างความยากลำบากให้กับ มุสลิมในอินเดียด้วยส่วนหนึ่งนะนโยบายต่างๆที่มีต่อชาวมุสลิมในอินเดีย จากนโยบายของรัฐบาลในขณะนี้เนี่ย ก็มีข้อเรียกร้องว่ามีการกีดกันต่างๆนานานะ หลายเรื่องหลายประเด็น
ค่ะแต่คือถ้าดูจาก ความตั้งใจในการที่จะสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจของทางอินเดียแล้วก็สร้างความเป็นมหาอำนาจในหลายๆมิติเนี่ยก็ดูเหมือนว่าอินเดียในยุคของรัฐบาลเรนทราโมดีก็ไม่น่าจะต้องการ สงครามนะคะหรือว่าความขัดแย้งที่รุนแรงจนกระทั่งมาบั่นทอนโอกาสในการที่จะขึ้นมาเป็นเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของเอเชียเบอร์สองของโลกหรือเปล่าคะอาจารย์รุสตัมคะ
ครับเศรษฐกิจอินเดียนะฮะเติบโตอย่างรวดเร็วมากเลยนะทุกวันนี้เนี่ย GDP อินเดียนั้นแซงหน้าประเทศเจ้าอาณานิคมอย่างอังกฤษไปแล้ว นะ แต่อย่างไรก็ตามนะต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่าเศรษฐกิจอินเดียนั้นน่ะโตมาตั้งแต่ก่อนยุคโมดีแล้วตั้งแต่ยุคคอนเกรสเป็นรัฐบาลนะมันเติบโตมาอย่างต่อเนื่องมาชัดเจนอยู่แล้วนะดังนั้นเมื่อโมดีเข้ามานั้นเนี่ยก็ได้รับอานิสงส์นะฮะจากการเติบโตของเศรษฐกิจนี้ก็อานิสงส์ไปในทางการเมืองด้วยนะแต่ที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะตัวของ อินเดียเองตัวของรัฐบาลโมดีเองนั้นก็จะประสบปัญหาทางการเมืองภายในด้วยเช่นเดียวกันการเลือกตั้งภายในปัญหาต่างๆใช่ไหมในอินเดียเองนะอินเดียเองมีปัญหาเผชิญหน้ากับกลุ่มแยกดินแดนนั้นหลายพื้นที่นะไม่ใช่เฉพาะในฝั่งแคชเมียร์นะในฝั่งของ รัฐ ก็เรียกว่ารัฐเจ็ดสาวน้อยเนี่ยที่อยู่ติดกับบังคลาเทศเนี่ยนะ ก็มีปัญหากลุ่มแยกดินแดนนะเช่น มานิปูรหรือว่ามานิปุระนะแล้วก็ในฝั่งของ ตรงกลางเนี่ยก็มีกระบวนการคอมมิวนิสต์เนี่ยที่ต้องการแยกประเทศอยู่ด้วยนะอินเดียก็เผชิญปัญหาเนี่ยดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่จะเจอวิกฤตทางด้านการเมืองนะหรือว่าคะแนนนิยมตกต่ำนะ คะแนนนิยมตกต่ำจากการไม่สามารถแก้ไขปัญหาข้าวยากหมากแพงต้องอย่าลืมนะฮะเศรษฐกิจมันโตก็จริงฮะแต่ว่าอินเดียนั้นเนี่ยนะฮะ ความเหลื่อมล้ำระหว่าง คนรวยคนจน มันมหาศาลมาก โอเคว่าเศรษฐกิจอินเดียโตจริงฮะมันทำให้คนที่ว่าเป็นคนยากจนนั้นได้เติบโตเป็นชนชั้นกลางคนชนชั้นกลางได้เติบโตระดับที่สูงขึ้นนะมีฐานะการศึกษามีฐานะเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ก็จริงฮะแต่ว่ามันก็เผชิญด้วยกับ ปัญหาข้าวยากหมากแพงในอินเดียด้วยนะซึ่งปัญหาเหล่านี้มันก็บั่นทอนคะแนนนิยมนะของทางรัฐบาลนะแล้วก็เช่นยกตัวอย่างเช่นในปี 2019 ฮะก่อนเลือกตั้งไม่กี่วันนะฮะก็มีเหตุการณ์ Pulwama Attack นะในแคชเมียร์แล้วก็ มันก็สามารถสร้างคะแนนนิยมให้กับรัฐบาลในการเลือกตั้งหลังจากนั้นโมดีก็กลับมา ชนะการเลือกตั้งได้อย่างนั้นอย่างที่บอกไปครับว่าปัญหานี้เนี่ยมันอันตรายตรงที่ว่าทั้งอินเดียทั้งปากีสถานก็ต่างนำหยิบยกเอาประเด็นแคชเมียร์นั้นเนี่ยเป็นหาประโยชน์ทางด้านการเมืองทั้งคู่ครับ
ค่ะประเด็นเรื่องของความขัดแย้งของอินเดียแล้วก็ปากีสถานในพื้นที่ของเอเชียใต้ที่เป็นประเทศที่ครอบครองนิวเคลียร์กันทั้งคู่เนี่ย มีความสุ่มเสี่ยงมีความอันตรายมาถึงประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์รุสตัมค่ะ
ครับผมเป็นภูมิภาคที่อยู่ใกล้ชิดกับไทยมากกว่าตะวันออกกลางแล้วก็มากกว่ายุโรปแน่นอนนะ ไทยเรานั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งอินเดียแล้วก็ทั้ง ปากีสถานนะ แล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ยในเรื่องของการท่องเที่ยวนั้นเราจะเห็นว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวของอินเดียของจีนนั้นนะตกต่ำไปเยอะใช่ไหมฮะในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าก็ได้รับการทดแทนจาก นักท่องเที่ยวจาก ของอินเดียที่เข้ามาใช่ไหมดังนั้นปัญหาความขัดแย้งในครั้งนี้หากว่ามันลุกลามแน่นอนมันจะกระทบนะต่อเศรษฐกิจต่อผู้คนในอินเดียนะตัวเลขนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามานะในฝั่งของในประเทศไทยนั้นนะก็อาจจะไม่ได้ตามเป้านะตามที่เราคิดก็เป็นไปได้นะ ส่วนในประเด็นด้านความมั่นคงฮะ ที่จะเชื่อมโยงความขัดแย้งระหว่างอินเดียปากีสถานแคชเมียร์นั้นเข้ามาในพื้นที่ Southeast Asia หรือว่าพื้นที่ในประเทศไทยนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยแทบจะไม่มีนะความเชื่อมโยงเกิดขึ้นปัญหาอินเดียปากีสถานค่อนข้างที่จะจำกัดอยู่ในพื้นอาณาบริเวณพื้นที่ขัดแย้งก็คือในแคชเมียร์มากกว่าที่จะลุกลามนะสังเกตดูว่าตัวของกระบวนการ ขับเคลื่อนทางด้านการเมืองหรือว่าติดอาวุธระหว่างประเทศนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยมีบทบาทมากนักในปัญหาเรื่องอินเดียกับปากีสถานแต่ว่าจะเป็นปัญหาระหว่างสองประเทศเหนือกรณี แคชเมียร์นะซึ่งในกรณีแคชเมียร์นี้เนี่ยนะ ทางออกทางสันตินั้นเนี่ยมันก็มีอยู่นะทางสหประชาชาตินั้นเนี่ยได้ให้ทางออกในปี 1949 นะก็คือการที่จะให้ ผู้คนแคชเมียร์นั้นเนี่ยได้ลงประชามติเลือกอนาคตตนเองว่าต้องการที่อยู่กับอินเดียต้องการที่อยู่กับปากีสถานหรือว่าจะเป็นประเทศเอกราชแต่ว่า ทางออกเช่นนี้เนี่ยมันไม่สามารถนำมาสู่การปฏิบัติได้นะเพราะว่าใน ทางออกนี้เนี่ยบอกว่าให้อินเดียปากีสถานต้องถอนทหารทั้งหมดออกจากพื้นที่ยึดครองและก็ให้ฝั่งของทั้งสองประเทศนั้นจัดประชามติขึ้นมาปรากฏว่าฝั่งของอินเดียเองนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ ยินยอมให้มีการจัดประชามติในฝั่งของปากีสถานเองก็ไม่ได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ยึดครองนะทำให้ทางออกสันติภาพนี้เนี่ยมันก็ยากนะที่จะเกิดขึ้นได้จริงนะในปัจจุบันนะ ก็เลยมักจะมีความขัดแย้งอยู่เป็นระยะระยะระหว่างอินเดียกับปากีสถานแล้วก็มักจะนำไปสู่การใช้กำลังอาวุธ ต่อกันด้วยครับ
ค่ะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ